แม่ขอเงินไปโรงเรียนนะครับ
เอานี่60 บาท
ขอบคุณครับไปเรียนได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยววิมแม่จะบ่อยู่บ้านจัก2 มื้อเด้อลูกลาเบิ่งบ้านดีๆเด้อล่ะ
โอเคครับผมไปเรียนได้แม่
ให้สูมื้อนี้เราไปกินเหล้าเฮียนผู้บ่าวกูปะ
เบิ่งก่อนหากกูบ่ว่าง เอ้านุ่มมึงเล่นยามึงบ่ย้านครูรู้ติ
ถ้าสูบ่บอกครูครูสิรู้ติ
เอ้าพวกกูบ่บอกดอกบัดเทื่อมีไผรู้ เออเออสร้างมันเถาะปะเฮาขึ้นเรียน
เมื่อนี้กินเราว่างอยู่ด้วยเพื่อนเฮียนแม่ก็อยู่เฮียนวะ
ได้ได้จ้า
เฮ้ย4 โมงแรงเจอกันเนาะเฮียนกู
เค
จัดไป มื้อนี้บ่มอว่ากลับเฮา
ยัดไป
สวย โอ้ปวดเหนียวแล้วเดี๋ยวเข้าไปเหนียวกันนะแป๊บนึงของน้ำมัน
ไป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 
เดี๋ยวเข้ามา เอ้าแล้วนี่คือหมูแล้ววะ โอ้เดี๋ยวเมียเสียไปเลยมัน เฮ้ยซื้อยังกันอ่ะ มึงเคยให้กูสิมึงมีกูคนเดียวกูควายเหรอ ปวดแม่งเลย
เธอเขาขอคุยนำได้บ่
มีหยังกับว่ามา
เธอคือตอนนั้นเขาเมาเขาบ่ได้ตั้งใจเขาขอโทษเรากลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
เออสร้างเถอะน้ำเขาวะนี่ ลองมึง กูไม่ได้ เกิด
นุ่มนุ่มมึงเป็นหยังนุ่มตื่น
นุ่มตื่น
นุ่มนุ่มมึงเป็นหยังนุ่มตื่นนุ่ม
นุ่มตื่น
นุ่ม
นุ่ม
กูไม่ได้ กูไม่ได้ขาด
เคยอ่อมผู้ใดเป็นหยังหนาปะเข้าไปเบิ่ง
เป็นเอาไลน์เราบักห่าเนี่ย
เงี้ยวะ เงี้ยนี่ครับโหไปโหไป
การแบบเนี้ยเขาว่าเพื่อนน่าจะหลอนยามานะ
วิมเอ้ย พอเซาก็เซาสาเรื่องยาน่ะ เสพไปมันก็บ่มีหยังดีกับชีวิตมึงดอก มึงบ่คิดฮอดครอบครัวมึงแหน่บ่ เขาเฮ็ดงานส่งมึงเรียน เฮ็ดให้มึงได้กินได้ใช้ มึงสิตอบแทนเลาจั่งซี้บ่ สิตอบแทนครอบครัวมึงจั่งซี้บ่ กูก็บอกมึงได้ส่ำนี้ล่ะ ที่เหลือมึงก็ไปคิดเอา
เราสิจั่งใดต่อบัดนี้ เขาว่าเอาเพื่อนไว้นี่แหละเลิกเรียนค่อยไปส่งกลับบ้าน
แม่หวัดดีค่ะ
หวัดดีค่ะลูก บักวิมมันเป็นหยังล่ะลูก จักแม่สิเฮ็ดจั่งใดล่ะลูก แม่ก็บ่อยู่บ้านสองมื้อเดี๋ยวแม่ไปเบิ่งมันก่อนเด้อซั้น
แม่ครับ ผมขอโทษครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ ผมจะบ่เฮ็ดอีกแล้วครับ
วิมเอ้ยคันหลาสำนึกผิดแล้ว แม่ก็ให้อภัยลูกเสมอเด้อลูกเด้อ ขอให้ลูกกลับคืนมาเป็นคนดีเด้อล่ะ